สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังธรรมะของหลวงปู่ชาครับ แล้วก็ผมเอาธรรมะนั้นมาขยายความมาตีความเปรียบกับบริบทการเทรดครับ เพื่อทำให้เราเข้าใจการเทรดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการเทรดมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเช่นกันนะฮะ ตอนนี้พูดถึงเรื่องของการเอาแต่ดี ไม่เอาชั่วก็ทุกข์หนักครับ ในการเทรดนั้นถ้าคุณสนใจแต่กำไรแต่ไม่บริหารการขาดทุนก็เสียหายหนักครับนี่ฮะ เป็นเรื่องราวของการมองมองหรือโฟกัสแค่เรื่องเดียวครับ แค่ด้านเดียวแต่ลืมอีกด้านหนึ่งทำให้เราขาดสมดุลครับ พอขาดสมดุลปั๊บเนี่ยคาดหวังผลลัพธ์มากเกินไปก็ทุกข์หนักครับ หลวงปู่ท่านบอกว่าความสุขกับความทุกข์นั้นมันมาคู่กันครับ ท่านเปรียบเหมือนกับงูครับ สุขอยู่ส่วนหัว ทุกข์อยู่ส่วนหางครับ มันมา มันมาคู่กันนะครับ เหมือนกับมีดครับ มีดก็มีทั้งด้านคม แล้วก็ส่วนของด้ามครับ ต้องมาคู่กันครับ ด้านคมกับด้านทู่ใช่ไหม มันไม่มันไม่สามารถที่จะมีด้านเดียวเท่านั้นได้ครับ ถ้าเราคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะต้องมีให้คุณแค่ด้านเดียวเท่านั้นเนี่ยทุกข์ครับ เพราะว่าเราคาดหวังไง เราคาดหวังว่า คาดหวังในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ เราคาดหวังกับกับความสุขอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องการความทุกข์เลยเนี่ย ไม่มีทางครับ เพราะว่าชีวิตมันก็จะมีทั้งสลับขึ้นสลับลงครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันปัจจัยหลายอย่างที่มันเข้ามากระทบเรานั้น มันเกิดจากคน มันเกิดจากสิ่งแวดล้อม มันเกิดจากสภาวะอากาศ ทุกอย่างมันมันหมุนเวียน มันวนไปตามตามความไหลลื่นของของแต่ละสภาวะของแต่ละคนและสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งการไหลลื่นของสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากตัวเรานั้น มันเป็นไปตามกลไกมันนะฮะ แล้วกลไกของสิ่งเหล่านั้น ไม่มีทางครับที่จะ เข้าใจไม่มีทางที่ที่จะมา support เราได้ครับ นึกภาพไหมครับ คุณอยู่คนเดียว จริงครับ แต่คนรอบข้างคุณนะ เขาก็มี สิ่งที่เรียกว่าภาวะไหลลื่นของเขา ที่แตกต่างกันไปครับ ในสุดมันต้องมาบรรจบกันและมา intersect กันนะครับทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้นมาดังนั้นเนี่ยถ้าเราคาดหวังว่าทุกคนจะต้องดีคุณ คาดหวังว่า สิ่งแวดล้อมจะทำให้คุณมีความสุขตลอดเวลานั้นเป็นไปไม่ได้ครับ มนุษย์เรานั้น ส่วนใหญ่ ไม่ต้องการทุกข์ครับต้องการแต่สุข แต่หลวงพ่อจะบอกว่า ความจริงนั้น สุขก็คือทุกข์ แต่เป็น ทุกข์แบบละเอียดครับ นะฮะ ทุกข์คือทุกข์แหละมึงภาพปะ สุขกับทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันนะเพียงแต่ว่า สุขก็คือทุกข์แบบละเอียดครับ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ปั๊บเนี่ย ไม่ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะแบ่งแยกกันได้เลยครับระหว่างสุขกับทุกข์ ซึ่งสามารถเอาไปเปรียบเทียบการเทรดได้เช่นกันนะครับ ขาดทุนกับกำไรก็ไม่ต่างกันนะครับ บางคนคิดว่าการขาดทุนนั้นเป็นสิ่งที่คุณ จ่ายไปอย่างเดียว เป็นสิ่งที่สร้างให้คุณ เสียหายไปอย่างเดียวเท่านั้นจริงๆไม่ใช่นะครับ การขาดทุน ก็คือกำไรแบบหนึ่งครับ และการกำไรก็เป็นเหมือนการขาดทุนแบบหนึ่งเช่นกันนะครับนึกภาพออกไหมครับว่า กำไรทำไมคุณถึงขาดทุนล่ะครับ กำไรมันทำให้คุณ ขาดทุน เพราะว่า คุณจะประมาทครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณกำไรนะครับ ยิ่งกำไรมากเท่าไหร่นะ คุณจะประมาทมากขึ้นครับ คุณจะเกิดความโลภครับ เห็นไหมครับบางคน ซื้อหุ้นกำไรแล้ว ราคาวิ่งไกลแล้วนะ ยังอยากได้อีกครับพออยากได้อีกทำไมครับไม่อยากขายเก็บ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ดอกผลที่เขาควรจะได้ในที่สุด มันก็จบรอบลงมาครับกลายเป็นว่าต้องมาขายในภาวะที่ต้องหนีตายครับหรือไม่ก็ต้องขายขาดทุนไปในแบบที่ น่าสมเพชนะครับ บางคนกำไรติดต่อกัน ไปหลายครั้ง ฮึกเหิมใจครับประมาทมั่นใจสุดขีด ทุ่มหนักจัดหนัก กลายเป็นขาดทุนไหมครับไปไปมาแล้วมันจะวนครับวนไปวนมากำไรขาดทุนกำไรขาดทุนเพราะว่าอะไรครับ กำไรนั้นถ้าคุณ ไม่เข้าใจมัน ไม่มีการ หยุดยั้งไม่มีการเดินทางสายกลางนะในสุด คุณจะปล่อยให้ความสุขนั้น มันไหลเวียน มันกลายเป็นภาวะไหลลื่นที่กลายเป็นการขาดทุนได้ครับนะฮะ แล้วการขาดทุนล่ะมันเป็นกำไรได้อย่างไร การขาดทุนนั้น คุณไม่ได้เสียครับโอเคละคุณอาจจะเสียเงินครับแต่ คุณได้ประสบการณ์ครับ คุณรู้ว่า สิ่งไหนไม่ควรทำครับ คุณรู้ว่า คุณมีจุดอ่อนตรงไหน คุณรู้ว่าคุณพลาดตรงไหนแล้วนั่นแหละครับ แล้วก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณผิดพลาดตรงไหน รู้ว่าสิ่งไหนไม่ควรทำ มันจะทำให้คุณเกิดการคิดบวกครับมันจะทำให้คุณทำในสิ่งที่ เป็นบวกต่อตัวเอง ทำให้คุณทำในสิ่งที่เป็นกำไรต่อตัวเองครับด้วยกันนะครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดครับเขียนกฎขึ้นมาครับแล้วก็มีความระมัดระวังมากขึ้นครับ และในที่สุดครับ จะวนขึ้นไปครับทำให้คุณมีกำไร อย่างสม่ำเสมอและยั่งยืนมากกว่าครับแต่ในที่สุดครับ การกำไรนั้น มันก็ คือจริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะกำไรตลอดเวลาครับใช่ไหม คุณกำไรไปถึง พักหนึ่ง ต้องมีจังหวะที่เกิดการรอดาวจากอะไรครับ จากความผิดพลาดคุณเองก็ได้ เรียกว่า unforced error ก็ได้หรือไม่ก็เกิดจากภาวะตลาดที่ไม่เป็นใจแต่ ถ้าคุณเข้าใจว่าโอเคล่ะ ในที่สุดแล้วกำไรไม่ยั่งยืนหรอกมันก็จะมีเฉพาะที่คุณขาดทุนแหละแต่คุณรู้ว่า ขาดทุนแค่ไหนคุณถึงยอมได้นี่ฮะ และกำไรเท่าไหร่คุณถึงยอมได้ ไม่ทำให้คุณเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า ภาวะความเป็นกลางครับนี่ฮะ ที่สุดแล้ว ความเป็นกลางนี่แหละจะทำให้เรา อยู่ใน ภาวะที่เรียกว่า จิต ที่เป็นธรรมะครับ ในในทางการปฏิบัตินั้น พระท่านบอกว่า ให้เราเดินทางสายกลางก็คือว่า อย่าสุขมาก คือถ้าสุขมากก็อย่าหลง ทุกข์มาก ก็อย่าตกครับ พยายามประคองตัวเองให้อยู่ตรงกลางมากสุดครับ เรามองทุกข์ เพื่อที่จะให้เข้าใจว่า สิ่งไหนเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำสิ่งไหนที่เราต้องพิจารณามันเพื่อที่จะ ทำความเข้าใจมันแล้วก็ ทำให้เราอยู่เหนือจากความทุกข์นั้นได้ครับลอยเหนือความทุกข์แล้วก็ อยู่ใกล้กับความสุขครับนี่เป็นเส้นทางสายกลางที่เราจะต้องทำครับดังนั้นเนี่ยการเทรดนะครับ อย่าได้ มุ่งหวังว่า เราต้องได้กำไรอย่างเดียว เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้ครับแต่จงมอง ใส่ใจ ว่าทำอย่างไร ถึงจะอยู่กับการขาดทุนให้ได้และทำอย่างไรถึงจะ ไม่ปล่อยให้การขาดทุนมันทำร้ายตัวคุณเอง ทำร้ายพอร์ตคุณให้เสียหายหนักครับ ถ้าคุณมองว่ากำไรกับขาดทุน มันเป็นเรื่องเดียวกัน มันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องใส่ใจทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ย คุณจะเข้าใจเรื่องของการ บริหารความเสี่ยงครับ คุณจะเข้าใจเรื่องของการบริหารเงินทุนและคุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ ที่คุณ จะต้องกลับมาสู่ทางสายกลางครับสมมุติ ถ้าคุณกำไรถึงจุดที่ถึงระดับที่คุณรู้สึก เคลิบเคลิ้ม คุณรู้สึกว่ากำไรมันมันมากเกินกว่าที่คุณต้องการและคุณอยากได้อีก นั่นตอนนั้นแหละครับ คุณจะต้องบอกตัวเองว่าฉันต้องกลับมาเดินสายกลางนะด้วยการอะไรครับล็อกกำไรไว้ซะแน่นอนครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณขาดทุนในทางกลับกันนะครับเมื่อคุณขาดทุน คุณรู้สึกว่า คุณเห็นแล้วว่าเออการขาดทุนมัน มันต้อง มันทำให้คุณเสียหายหนักแน่นอนถ้าคุณไม่มี limit ในการจำกัดมันได้คุณเข้าใจครับว่าการขาดทุนมันมันมันเกิดขึ้นแน่นอนแหละมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติแต่ว่า คุณก็รู้ว่าถ้าเราสามารถบริหารจัดการการขาดทุนให้มันอยู่ใน limit ที่ คุณกำหนดหรือคุณควบคุมได้นั้น คุณก็จะไม่ทุกข์มากเกินไปนะครับนี่แหละ คุณจะดึงตัวเองกับไม่ไม่ให้ ต้อง ตกต่ำไม่ให้จิตตกกับการขาดทุนมากเกินไปด้วยการ ตัด ความเสียหายนั้นไปซะนี่แหละครับเป็นทางสายกลางในการ การเทรดครับถ้าคุณทำได้นะ เมื่อคุณกำไรมากคุณก็มีการ ล็อกกำไรไว้เมื่อคุณขาดทุนถึงจุด limit คุณต้องคุณก็ตัด ความเสียหายไปแล้ว ไม่ทำให้คุณเทรดด้วยจิตใจที่เป็นกลางครับ เทรดเหมือนแบบพระปฏิบัติเลยคือ ท่านจะไม่ไม่สุขมาก ไม่ทุกข์มาก แต่ท่านจะได้กำไรอย่างสม่ำเสมอและยั่งยืนครับ นี่เป็นไอเดียนะครับที่ผมตีความมาจาก คำสอนของหลวงปู่ชาพระอาจารย์ผมนะครับว่า อย่าได้ สนใจ อย่าเอาแต่สุขครับแต่ ให้สนใจทุกข์ด้วยทั้งคู่มันมา มันมาคู่กันครับทั้งสุขและทุกข์มาคู่กันอุปมาเหมือนกับการเทรดครับ กำไรขาดทุนมันมาคู่กันครับ คุณต้อง บริหารจัดการคุณต้องใส่ใจมันทั้งทั้งสองทั้งสองเรื่องครับถ้าคุณใส่ใจทั้งกำไร แล้วก็ใส่ใจทั้งขาดทุนนั้นเนี่ยบริหารไม่ดีครับ คุณจะ มีความสุขและมีความเป็นกลางแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำให้การเทรดทำให้คุณ เสียหายหนักครับ ที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีจิตที่เป็นกลางนะคุณมองการเทรดในแบบที่ เดินทางสายกลางในนั้นคุณจะกำไรอย่างสม่ำเสมอและยั่งยืนได้ครับเพราะคุณเข้าใจไงเพราะว่าเข้าใจว่าทุกข์ก็ทุกข์ไม่มากหรอกถ้าคุณจัดการให้ดีสุขก็สุขไม่มากหรอกถ้าคุณมีการ ล็อกกำไรให้ดีในที่สุดกำไรคุณก็จะ มีการเติบโตอย่างสม่ำเสมอและยั่งยืนได้นะครับจิตคุณก็จะ เป็นนักเทรดที่มีความสุขเป็นนักเทรดที่มีจิตใจที่เป็นกลางอย่างสม่ำเสมอครับก็ขอให้ท่านกำไรจากการเทรดอย่างยั่งยืนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ